สวัสดีกันอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับผมคงชัดเดชจริมลนะครับวันนี้นะครับก็เห็นอยู่ในชุดต่อจากครั้งที่แล้วนะครับก็คือว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้เชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติมานะครับคืออาจารย์แมนวทัญญูมุ่งหมายนะครับวันนี้ท่านยังอยู่กับเรานะครับซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะรู้เนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องมากผมพยายามจะคุยสรุปนะครับให้ทันภายในช่วงเทปหลังนี้นะครับหรือประมาณยี่สิบกว่านาทีสามสิบนาทีตรงนี้นะครับก็สวัสดีอีกครั้งครับอาจารย์แมนครับผม
ครับสวัสดีครับโอ้ยังคุยแบบเมามันนะเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับ <laughs> ครับ
คุยกันแบบจะได้สานต่อ
ครับ
คราวคราวที่แล้วเราหยุดอยู่ที่บทสรุปเนาะว่าตอนเด็กๆว่าเราทำนู่นทำนั่นมาเยอะแยะ
เอ่อใช่ ใช่ครับก็คือ
มีหลักธรรมะยังไง
ครับเท้าความนิดนึงคือ
เอ่อ
คืออาจารย์แมนเนี่ยเป็นคนที่วางแผนในชีวิตไว้
วางแผนไว้พอพอวางแผนไว้แล้วมันมันได้เกินเป้า
อ่า ครับ ครับ
เราก็เลยคิดว่าเออเราฉีกทิ้งดีกว่าถ้าเกิดมันไม่สมหวังแล้วมันจะเสียใจเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะฝากประชาชนก็บอกว่าถ้าวางแผนอะไรต่างๆเนี่ยก็ควรถ้าอยากจะทำอะไรต้องวางแผนไว้
ครับ ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าพอวางแผนเสร็จแล้วได้ตรงนั้นแล้วปั๊บก็อยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็ทำสิ่งตรงนั้นก็คือมีศีลสมาธิแล้วก็จะเกิดปัญญา
ครับ
นั่นนะฮะครับผม
สิ่งที่ผมอยากรู้และผมคิดว่าผู้ชมทางบ้านทุกคนก็อยากจะรู้อยากจะทราบเหมือนกันว่า
ครับ
ไอ้ระหว่างที่อาจารย์แมนใช้ชีวิตช่วงวัยรุ่นอ่ะจนมาเป็นดาราผมคิดว่าอาจารย์แมนจะต้องเจอเรื่องของผู้หญิงเรื่องของเพื่อน
ใช่ ครับ
เรื่องของ
การ
สถานที่ท่องเที่ยวสิ่งยั่วยุ
ใช่ อยู่อยู่อบายมุขต่างๆ
อ่าอบายมุขต่างๆกระหน่ำเข้ามาเพราะว่าหน้าตาก็หล่อเป็นนักร้องดาราดัง
ใช่ใช่ ครับ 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 ครับผมฮะไปทั่วโลกเลยครับไปไปได้ไปเล่นละครไป
ครับ ครับ
ตั้งแต่หนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องแรกเราก็วางแผนเราอยากไป
ครับ
เราอยากไปถ่ายละครต่างประเทศ
ครับ ครับ
เราก็ได้ไปเล่นเรื่องแรกกับคุณอรพันธ์พันทองก็ไปที่ประเทศจีน
ครับ ครับ
สมัยก่อนประเทศจีนยังไม่เปิดก็เพิ่งเปิดครั้งแรกก็สามสิบกว่าปีคือเรารักกันนะที่ปักกิ่งแล้วหลังจากนั้นก็ไปที่ไปถ่ายที่อเมริกาก็มีคุณบินบรรลือฤทธิ์ก็ไปด้วยกัน
ครับ อืมครับ ครับ
เรื่องก็โอเคนะแล้วก็ไปหลายๆประเทศ
ครับ
มันก็แล้วก็นอกจากนั้นก็ได้ไปทัวร์ร้องเพลงด้วย
ครับ
สิ่งตรงนี้แหละมันก็มีการยั่วยุเยอะแยะมากมายคนนั้นก็จะเอาไปตรงนี้คนนี้จะพาไปเที่ยวตรงนั้นคนเอ่อเพราะฉะนั้น
ครับ ที่เที่ยวนี่คือที่สถานที่อโคจร
หลาย ด้วยอโคจรก็เยอะนะที่เมืองนอกนะฮะแล้วก็เวลาไปก็ต้องดื่มใช่ไหมฮะ
อืมครับ อ่าครับ ครับ
แต่สิ่งต่างๆที่เราเห็นเราได้เรียนรู้พอดีครอบครัวเป็นนักวิชาการนะฮะเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นอาจารย์เป็นนักจัดรายการอะไรต่างๆเราเองมาเรามาเป็นตัวแทน
ครับ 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 ครับ
ของเขาเราต้องคิดว่าเราเป็นคือต้องบอกตัวเองว่า
อันนี้คือแนวคิด
แนวคิดของเรา
เป็นสติเป็นสติ
แนวคิดของเราว่าเรามาใช้นามสกุลมุ่งหมายนะนามสกุลมุ่งหมายเนี่ยเขา
ครับ ครับ ครับ
คือไม่ใช่ว่าเราเอาชื่อเสียงของบางคนเขามีความรู้สึกว่าเนี่ยฉันทำให้ชื่อเสียงของ ชื่อเสียงของ
ครับ
ของของนามสกุลเราดังนะจริงๆแล้วคุณที่ถ้าเกิดว่าแบบคุณคิดอย่างนั้นที่เป็นคนที่เป็นดาราหรือเป็นคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยคุณคิดผิดนะอย่าคิดแบบนั้นคิดใหม่ว่าคุณยืมนามสกุลเข้ามาใช้
ของ อ่าครับ อืม ครับ
แล้วพอคุณมีชื่อเสียงปั๊บคุณต้องรักษามันไว้ให้ดีถ้าคุณรักษาไว้ให้ดีเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะให้ถ้าเกิดมันชื่อเสียงมันเสียเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะให้คุณใช้นะนามสกุลเนี้ย
อ๋อครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณใช้อยากให้อยากใช้นามสกุลเขาหรือว่านามสกุลพ่อแม่หรืออะไรต่างๆเราต้องทำให้เสมอต้นเสมอปลาย
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเราเราไม่ได้เปลี่ยนเป็นเป็นนามสกุลอื่น
ครับ
เราใช้นามสกุลของของของที่เกิดมาเลยไม่ได้ไม่ได้มาเปลี่ยนเป็นนามแฝงเพราะฉะนั้นเราต้องตระหนักว่าอย่างเล่นละครปั๊บคือบังเอิญตัวเองเป็นคนพอเพียงไงฮะ
ครับ ครับ ครับ
คือที่บ้านก็สอนในเรื่องราวของความพอเพียงว่าถ้าเกิดว่าทำอะไรที่เราอยากรวยไหมเอารับหนังเรื่องนี้เอ่อต้องเอ่อโหนปีนู่นปีนั่นหรือว่าต้องทำอะไรที่มันเกินไปเราก็ได้เงินเยอะแต่ว่าหรืออาจจะพูดบทที่ไม่ดีหรือไปพาดพิงคนอื่นได้เงินเยอะ
ครับ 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 ครับ
แต่เราไม่ทำเราก็ไม่รับเราเลี่ยงซะหรือว่าเวลาไปไปโชว์ตัวเป็นนักร้องเขาก็จะมักจะพาไปเที่ยวอโคจรหรือไปเที่ยวต่อง่ายๆจะจัดคนนั้นคนนี้จัดผู้หญิงจัดนู่นนั่นนี่ไว้ให้ที่เพียบ
ครับ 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 อ๋อครับ ครับ
เราก็ต้องบอกว่า
รับไหม
เราง่วงนอนแล้วเออเราก็จะคือมันต้องมีคนกันน่ะ
โอเค อ่าอ่าครับ
ต้องมีคนกันเพราะฉะนั้น
ดื่มไหมสมัยนั้น
ดื่มน้อยมากคือที่บ้านสมัยก่อนนี่คือทำ
ดื่มน้อย ครับ
organize เนี่ย
ครับ
มันก็จะมีบริษัทสุราเนี่ยมาเป็นมาเป็นสปอนเซอร์เยอะ
ครับ
จนจนมอดขึ้นอ่ะที่บ้าน
<laughs> เก็บ
ต้อง <laughs> เอาไปทิ้ง
<laughs> ครับ
ต้องเอาไปทิ้งเพราะแล้วก็เดี๋ยวนี้สมัยนี้เด็กๆเขาบอกเราเราเราขี้เหนียวด้วยไงเราเราไม่อยากจะให้
ครับ ครับครับ ครับ
พนักงานเราดื่มเพราะฉะนั้นพนักงานก็ก็หลังจากนั้นบอกโอ้นี่เอาน่าจะให้ผมอะไรเงี้ย
ครับผม ครับ
อันนี้มันผ่านไปแล้วในชีวิต
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดคือ
ครับ
ถ้าเราเลี่ยงได้อย่างไปเมืองนอกเนี่ย
ครับ ครับ
คืออาชีพเราเนี่ยเราเจอตั้งแต่สูงสุดถึงต่ำสุด
ครับ
สูงสุดนี่หมายถึงว่าอะไรคนที่สูงที่สุด
ครับ
ถึงคนที่ต่ำที่สุดเราต้องเราต้องอยู่กับเขาให้ได้
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เราจะอยู่กับตัวเองได้คือ
ครับ
เราไม่ต้องไปกับคนที่ทั้งสูงที่สุดและต่ำที่สุด
ครับ
เราเสร็จงานเรากลับบ้านเลย
ครับ
ผมก็เลยมีมีนิสัยอย่างนี้ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ครับ ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกคนได้สังเกตแล้วฟังที่อาจารย์แมนได้พูดเมื่อสักครู่สิ่งที่ทำให้อาจารย์มาอยู่ตรงนี้ได้คือสตินั่นเอง
สติใช่ครับ
ครับ อาจารย์ได้นึกถึงสิ่งที่ทางทางคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ใหญ่ได้สอนมา
สอน
อาจารย์มีสตินึกถึงนามสกุลว่าเราไม่ใช่เจ้าของนามสกุลเราเอานามสกุลนี้มาใช้
ใช่ คือเราเราต้องตั้งเป็นปรัชญา
เราต้องรักษา อ่าครับ
คือเราต้องเราต้องทำอะไรเป็นตรงกันข้ามหมดเลยส่วนมากดาราเขาคิดเขาจะคิดแบบฉันยิ่งใหญ่ฉันนู่นนี่เราต้องคิดว่าฉันต่ำฉันเหลือตัวนิดเดียว
ครับ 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 ครับ
ฉันยืมเขามาอยู่ตรงนี้แต่ฉันต้องทำให้ตัวเองเป็นประโยชน์
ครับ
แต่ถ้าเกิดฉันบอกว่ายิ่งใหญ่ฉันต้องทำอย่างนี้ คุณจะจบชีวิตอย่าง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 ไม่อย่างไม่น่า
ครับ
เขาเรียกว่าไม่น่าภูมิใจ
ครับแล้วอีกจุดหนึ่งที่ผมสังเกตนะครับก็คือว่าอาจารย์เป็นคนที่ใฝ่หาความรู้อยู่ตลอดนะครับอาจารย์สามารถดึงตัวเองออกจากจุดที่เป็นจุดเสี่ยงของชีวิตตัวเองได้นะครับดึง
สละสละ
สละ
ไปไปเลยเพราะว่าอย่างเช่น
ชิ่ง
ฮะหรือว่าสมมติว่าถ้าเกิดเราจะไปกับคนนี้แล้วเวลากลับเมืองไทยเขาก็จะบอกว่าโอ๊ยไอ้เนี่ยเหรอไปมาแล้วไปลุยกับฉันไปทุกที่เลยนั่นแหละเราไม่อยากจะใช้ได้ได้ยินคำพูดนั้นเราก็ต้องเลี่ยงไปให้พอสมควรไปให้ทานข้าวเสร็จปั๊บดื่มไหมครับจริงๆแล้วก็อยากดื่มนะแต่ว่ามันฝึกฝึกนิสัยเหมือนบอกคุณหนุ่มอะฝึกนิสัยที่เราบอกว่าตัวเองโดนสาปโดนสาปให้เป็นคนดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอนแรกก็แกล้งทำเป็นคนดีไปเรื่อยอยากทำนู่นแล้วก็มันก็กลายเป็นนิสัยไปเลยคือคือจริงๆแล้วเราเราสามารถที่จะเอ้ยอันนั้นไม่อยากได้มันจะกลายเป็นนิสัยนะนิสัยว่าเราทำไม่ได้เราก็ต้องมี morality มีจริยธรรมมีคุณธรรม
ครับเขาบอกว่าโดยสถิติแล้วเนี่ยคนเราทำอะไรซ้ำๆเดิมๆประมาณยี่สิบกว่าวันยี่สิบเอ็ดวันมันจะ
มันจะติดนิสัยถูกต้องอันนี้ก็เหมือนกันครับหรือว่าบางทีเราเป็นอาจารย์หรือเราเราเราไปเล่นบางคนก็มีนะปัจจุบันนี้เป็นอาจารย์สอนมหาวิทยาลัยแต่ว่าเวลาบทบาทที่ไปรับเล่นเล่นละครเล่นเป็นคนเมาเหล้าเล่นเป็นคนนู่นนั่นด่าคนเป็นคนพูดไม่เพราะแล้วนักศึกษาเขาก็จะต้องบอกแล้วก็จะมาบอกนักศึกษาว่าอันนั้นมันเป็นบทบาทการแสดงมันก็ไม่ได้ถ้าเกิดคุณอยากอยู่อย่างนี้แล้วคุณต้องตัดเลยไม่รับ ผมก็ตัดเลยนะสมัยก่อนนี่ เวลาไปเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเงินเดือนไม่ไม่ไม่ได้เยอะนะเป็นอาจารย์นะ แต่ว่าเวลาเล่นหนังเรื่องนึงเนี่ยเล่นละครเรื่องหนึ่งตอนหนึ่งก็แล้วแต่ได้ได้ได้มากกว่า
ได้มากกว่า
เป็นอาจารย์เป็นเดือนเลยแต่ผมเลือกมีอยู่ครั้งหนึ่งเดียวที่ผมไปนั่งรอผมบอกว่าผมต้องไปแล้วนะเพราะฉะนั้นขอถอนชื่อออกจากอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะถอนชื่อออกจากเป็นนักแสดง รับเชิญเพราะว่านักศึกษารอผมอยู่เพราะว่าคุณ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 ทำเวลาไม่ตรงแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเวลาการเวลาในวงการบันเทิงเนี่ยมันจะตรงไม่ได้หรอกเพราะว่ามันรอโน่นรอนี่เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมาทั้งชีวิตคือการตรงเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกที่จะหนีออกไป เราจะเลือกที่ตัดสินใจออกไม่ใช่ว่าจะไปด่าเขาว่านี่ฉันต้องไปแล้วนะอันนั้นคือจะเป็นการปะทะแล้ว หรือหรือว่าบางทีเราไปเล่นละครแล้วเกิดบอกว่าบทมันไม่ดีอันนี้ไม่ดีอะไรต่างๆเราเห็นอยู่แล้วถ้าเราบอกว่าเอาฉันไปเล่นคนคนนี้ เราก็บอกมันมันนั้นคือเป็นการที่จะต้องไปบอกเอาคนนี้ออกสิฉันจะเล่นอะไรเงี้ยอันนั้นคือการเป็นสั่งเขา เราก็ไม่เอาเราคือเอาตัวเองออกไปมีหลายเรื่องที่ผมไม่ไม่ไม่ได้รับเล่นเนี่ยหมายถึงว่ามันมีปัญหาภายใน
ครับ
ปัญหาคือผมเองอ่ะผมผมมีปัญหาเองผมก็เลยต้องเดินออกไปไม่มีใครรู้หลายเรื่องเลยนะ
ครับ
คือบางที่บางเรื่องก็จะมีคอนฟ lict เรามีความรู้สึกเอ๊ะถ้าเล่นไปเนี่ยต้องมีคอนฟ lict แน่ๆเลยต้องทะเลาะกับคนนี้แน่ๆเลยเราต้องเอาตัวเองออกไปถ้าเราคิดว่าเราพอใจพอมีพอกินพออยู่แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการเงิน
ครับ
คุณต้องการมีอาชีพนั้นทำไปเถอะแต่คุณต้องทำแบบ อดทนนะ
ครับ
ต้องมีขันติ
ครับ
ถ้าเรามีได้ไหมผมไม่ค่อยมีผมก็เลยต้องออกไปเองผมมีความรู้สึกถ้าผมอยู่เนี่ยผมต้องมีปัญหา
ครับ
ก็ต้องออกเองเอ้ยเอาไปทำอาชีพที่เรา มีไว้ก็คือเป็นอาจารย์
ครับ ครับท่านผู้ชมจากที่ฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเข้าใจนะครับว่าอาจารย์เนี่ยก็คือจะมีจุดยืนของตัวเองสิ่งที่อาจารย์ดำเนินชีวิตมาระหว่างนักแสดงกับเป็นอาจารย์สอนตอนนี้มันคาบเกี่ยวกันแต่ว่าอาจารย์เลือกที่จะทำสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์
อือฮึ ใช่ ครับต้องเลือก ครับที่บ้านภูมิใจแล้วเราก็
ครับ ครับ
พอใจในสิ่งที่เรามี
ครับหมายความว่าอาจารย์ก็รักที่จะเป็นอาจารย์สอนสอนด้วย
ครับผม เป็นทั้งสองด้วยเป็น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 คนบุคคลบันเทิงด้วย
ครับ ครับแต่
แต่ว่าแต่ว่าเป็นในแง่ที่มันเวลาพอดีอย่างเช่นร้องเพลงหรือพิธีกรได้แต่ถ้าเกิดไปแสดงเนี่ยไม่ได้แล้วมันเสียมันเอาเวลาไปหมดละ
ครับ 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 ครับคือมันมีจุดหนึ่งที่ผมมันเป็นทริคในการใช้ชีวิตนะครับท่านผู้ชมก็คือว่าในจังหวะหนึ่งที่อาจารย์กำลังจะไปเข้าเข้าซีนหรือว่าเข้าฉากในช่วงเวลานั้นแล้วมันตรงกับช่วงเวลาที่ต้องออกไปสอน
ครับผมฮะ ครับครับ
อาจารย์ เลือกตัดสินใจคืออาจารย์ไม่ใช่ว่าปฏิเสธไม่
เลือกคนหมู่มากเลือกคนหมู่มาก
อาจารย์ไม่ได้ปฏิเสธแต่อาจารย์มีมีหลักเกณฑ์มีแนวคิดแล้วก็มีหลักในการตัดสินใจโอเคอาจารย์เลือกที่จะมาเข้าซีนในเวลาอาจารย์ไม่ได้โทรปฏิเสธให้ฉันไม่ไปแต่อาจารย์ไปในสถานที่ตรงนั้นแล้วแต่ว่ามันก็เกิดอะไรต่างๆในกองถ่าย
ถูกต้อง ใช่ใช่ ครับครับ จริงๆถ้าเกิดเขาเอาเอาคนอื่นได้ไหมถ้าเกิดเอาคนอื่นได้แล้วก็
ครับ
มันมันมันไม่กระทบเขาอ่ะ
ครับ
คือไม่กระทบเขาเราก็
ครับ
เราก็ขออนุญาต
ครับแต่เมื่อเวลามันถูกขยับออกไปแต่มันเป็นเวลาที่อาจารย์ต้องสอน
ครับ ครับ
อาจารย์ก็ตัดสินใจชัดเจน
ต้องไปสอน
ต้องไปสอน
ถ้าวันหลังวันหลังค่อยมาถ่ายใหม่แต่ถ้าเกิดเขาไม่ถ่ายใหม่เขาเลือกคนอื่นมาเป็นดารารับเชิญก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นแค่ดารารับเชิญมันไม่ได้เป็นตัวเมน
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
นี่แหละครับนี่คือ
ครับผมฮะ
ผมเรียกว่าคนคุณภาพในยุค สี่จุดศูนย์
ครับผมฮะ
เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์ตัดสินใจเนี่ยพออาจารย์ตัดจากนั้นชึบ
ครับ
ตัดขาด
ครับ
อาจารย์มาสอนอาจารย์ไม่กังวล
ผมก็มาสอนผมบอกสอนนักศึกษาผมก็จะอธิบายนะบางเพราะว่านักศึกษานี่ต้องเข้าใจอยู่แล้วเพราะว่าบางทีอาจารย์มาอาจารย์มาสายยิ่งชอบ
ครับ ครับผม ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเวลาไปสอนนักศึกษาผมก็จะอธิบายเขาก็จะตั้งใจเรียนเพราะว่าเราบอกว่าเวลาอาจารย์มีค่านะนักศึกษาอาจารย์มานั่งพูดให้เราฟังเนี่ยก็คือถ้าเกิดไปพูดให้คนอื่นฟังเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้เงินเยอะแยะแล้วแต่มาพูดให้เราฟังนี่เหมือนกับเราได้สละตัวเองแล้วได้ได้บอกว่าสิ่งที่เราตั้งใจมามอบให้นี่คือสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและต่อจากบุคคลที่จะต้องไปทำให้ประเทศชาติดีอาจารย์ก็ยอมที่จะเอาเงินไม่ได้เยอะแต่ว่าอาจารย์ก็ยอมสละแต่ว่าเวลาถ้าเกิดว่าใช้เสียงในการที่จะทำเป็นพาณิชย์
ครับ
เป็นเป็น business อย่างเช่นไปอ่านสปอตโฆษณาหรือเป็นพิธีกรเราต้องรับ
ครับ
เป็นค่าตัวที่เป็นมาตรฐาน
ครับ
เราก็จะมีเวลาที่เราไปรับตรงนั้น
ครับ
เราก็เราก็มีความรู้สึกว่าเออเราก็ยังมีรายได้ตรงนั้นอยู่ไม่ใช่ว่าเขาจ้างเราเป็นดาราเอ้ยเป็นเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นอาจารย์อย่างเดียวถ้าเป็นผมเป็นอาจารย์อย่างเดียวแล้วไปสอนอย่างเดียวนี่สงสัยคงไม่มีมีตังค์ซื้ออะไรต่างๆที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีงานของเราที่เรารักอยู่ด้วยเหมือนกัน
ครับ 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 ครับ
ครับผมฮะ
คราวนี้ตอนนี้คือในฐานะที่อาจารย์ยังอยู่ในวงการอยู่
ครับผมฮะ
อาจารย์อยากมีอะไรบอกถึงน้องๆที่กำลังจะมาเข้าสู่วงการ
ครับ
มีคือคือตอนนี้ทั้งวงการนักร้องอาจารย์ก็ผ่านมาแล้ว
ได้ครับ ครับ
แล้วก็นักแสดงผ่านมาแล้วนะครับ ตรงเนี้ยครับที่เด็กวัยรุ่นหลายคนที่เขาอาจจะมองแต่ภาพสวยหรู
อือฮึ
นะครับ ตรงนี้อาจารย์อยากจะแนะนำยังไงบ้างครับ
ผมก็มีภาษาอังกฤษคุณเป็นคนชอบเอ่อมีแนวคิดไอ้พวกนี้นะฮะอย่างเช่นอย่างชื่อเล่นของแต่ละท่านท่านก็สามารถที่จะเอาไปเป็น
ครับ
เอ่อคำเอ่อเขาเรียกว่าเป็นแนวคิดได้ อย่างของผมชื่อแมนชื่อเล่นแมนนะ M A N
ครับผม ครับ
ผมก็อย่างแรกก็คือเราจะต้องมี morality
ครับผม
มีหลักจริยธรรมคุณธรรม
ครับ
อยู่ในใจที่เราจะทำงาน
ครับ ครับ
management ทำอะไรที่จะต้องจัดการกับตัวเองให้ดี
ครับ
และตัว A ของผมก็คือมี attitude ที่ดี
อืม
อ่ามีทัศนคติที่ดีต่อทั้งคนฟังและตัวเองด้วยอันสุดท้ายคือ
ครับ
N ก็คือ
ครับ
non stop normative
ครับ
เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าปทัสถานปทัสถานนี่มันไม่ได้หมายถึงบรรทัดฐานนะปทัสถานที่หมายถึงว่าเนี่ยพอมาอยู่กับคุณหนุ่ม
ครับ ครับ
ว่าตรงเนี้ยอ่าบ้านเนี้ยเป็นปทัสถานแบบนี้
ครับ
เราก็ต้องยอมรับในปทัสถานอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอุ้ยฉันจะต้องมาจะต้องมีนู่นนั่นเวอร์ต้องรอรับฉัน
ครับ
อันนี้เราต้องยอมรับปทัสถานในแต่ละจุดแต่ละที่
ครับ
แล้วเราก็จะมีความสุขในในสิ่งที่เราไปเราอย่าคาดหวังว่าไปตรงนั้นเราจะเป็นแบบนี้ไปตรงนี้เราจะเป็นแบบนั้นต้อง
ครับ ครับ
take care ฉันแบบนั้น
ครับ
นั่นคุณก็จะมีมีความสุขนี่คือความแนวคิดของผม
ครับ
นะครับแต่แนวคิดของท่านและชื่อของท่านคุณสามารถที่จะเอาไปทำได้
ครับ
แต่ถ้ายังคิดไม่ออกมีอันนี้นะครับ
ครับ
Be original
อืม
Be original หมายถึงว่าเป็นต้นแบบ
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นมีเป็นเป็นผู้ที่มีสร้างขึ้นมาเป็นเป็นต้นแบบ
ครับ ครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้มีเอกลักษณ์เป็นผู้เป็นเป็นผู้มีจุดเริ่มต้นอ่ะ
ครับ ครับ
เริ่มต้นที่จะเป็นต้นแบบที่ดี
ครับ
นะครับก็คุณก็จะเป็นคนที่ดีต่อไปเราต้องคิดเลยว่า be original เราจะต้องทำตัวเป็นต้นแบบ ต้นแบบอะไรก็แล้วแต่
ครับ
คุณต้องทำให้ได้ต้นแบบของตัวเองก่อน
ครับ
ต้นแบบของพ่อแม่ที่ที่เราอยากให้เราเป็น
ครับ ครับ
นะฮะ
คือ
Be original
อาจารย์แมนกำลังอยากจะบอกว่า ก่อนคือเรากำลังจะเข้าไปสู่วงการต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่
เราให้มามองที่ตัวเอง
ตัวเองก่อนว่าเราเป็นต้นแบบที่ดีหรือยังต้นแบบที่ดีของการแสดงหรือยัง
อ่าว่าเรา อ่า ครับ
ของเอ่อศาสนาพุทธหรือยังของอะไรต่างๆหรือยังถ้าเกิดคุณยังเป็นต้นแบบที่ไม่ดีแล้ว
ครับ ครับ
คุณจะให้คนอื่นไปทำ be original เหมือนคุณก็ไม่ได้
ครับ ผมชอบอาจารย์แมนมาก
ครับ
คือตั้งแต่ที่คุยมาเนี่ยอาจารย์แมนมองภาพบวกตลอด
อ่า
มองภาพบวกตลอดนะครับ คิดในเรื่องของสิ่งเป้าหมายที่มันควรจะเป็น
ภาพลบก็มีนะ
ครับ
ภาพลบอย่างเช่นเราเราเห็นคนทะเลาะกัน
ครับ ครับ
เราได้พูดเอ่อเราก็คนเราก็ก็คิดเหมือนกันว่าเฮ้ยเนี่ยภาพลบนี่หมายถึงว่าคนอื่นลบนะ
ครับ
คือหมายถึงว่าคนอื่นลบมามากับเรา
อืมครับ
คนนี้ด่าคนนี้ฟังคนนี้ด่าคนนั้นให้ฟังสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรามองเอ่อเรามองข้ามช็อตนั้นไป เราจะเห็นภาพเลยว่า คนนี้ทะเลาะกับคนนี้มันต้องเกิดแบบนี้ เราจะไม่อยู่ข้างคนใดคนหนึ่ง
ครับ
เราจะต้องแต่เราจะต้องเอาบุคคลที่มีปัญหาเนี่ยมาอยู่กับเราก่อน ก็สร้าง
ครับ
คนนี้ทะเลาะกันโอ้ยพี่วันนี้แต่งตัวสวยจังเลยไปตรงนี้ก่อนไหมนี่นี่นี่มานั่งคุยกัน
อืม
แต่แต่ว่าโอ้นี่นี่
ครับ
เออเสร็จปั๊บเออแล้วเมื่อกี้เอ่อเขาก็บอกเฮ้ยเมื่อกี้พี่เอ่อพี่อารมณ์ร้อนไปหน่อยพี่นั่นนี่นี่นี่อ๋อพี่ลืมแล้วเหรอครับ
ครับ ครับ
ผมว่าเนี่ยก็คือให้เขา calm down แล้วเขาก็จะไม่โกรธคนนั้น
อืม ครับ
แล้วแล้วเรื่องที่เขาจะโกรธ
ครับ
ก็ก็เขาจะโกรธอยู่แล้วล่ะ
ครับผม
แต่คราวนี้ก็สติของเขาก็จะน้อยลง
ครับ
ที่จะต้องโกรธ
ครับ
ครับผมฮะ
คือ อาจารย์แมนเนี่ยนอกจากว่า ปลุก
มีหลักจิตวิทยา
ปลุกพลังตัวเองแล้วนะครับแล้วก็ปลุกพลังคนใกล้ๆตัวเพื่อนร่วมงานด้วยนะครับคือให้สถานการณ์ทุกอย่างที่มันกำลังตึงเครียด และให้มันคลี่คลายไปโดยที่อาจารย์แมนก็คือตั้งเป้าคือจะไม่พูดในสิ่งสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นใน
เราต้องคิดใช่ถ้าเกิดเราคิดให้มันเป็นปัญหาอย่างเช่นเวลาจะไป เหมือนกับไปจัดมีมีงานบางงานจัดเขาเชิญเราไปเป็นกรรมการไปร้องเพลงไปอะไรต่างๆเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่เขาคนนี้จัดงานเนี่ยไม่มีตังค์ให้เราหรอก เราก็ต้องคิดเออเขาไปแล้วเขามีที่พักให้เราไหมถ้าเกิดเขาไม่มีที่พักเราจะทำยังไงเราต้องโทรศัพท์ไปหาเพื่อนอีกที่หนึ่งเขาเขาเตรียมที่พักไว้แต่พอไปถึงปั๊บเขาบอกเขามีที่พักเราก็ต้องยอมรับที่พักของเขาเราก็แคนเซิลเพื่อนแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือถ้าเกิดเงินที่เราคิดว่าเขาจะให้อ่ะมันไม่ได้เราก็ต้องคิดว่าเออเรามาเที่ยวเนาะ แต่ถ้างานที่เราคิดว่าเราต้องได้จริงๆก็คือต้องมีการเซ็นสัญญาก่อนงานก็จะได้ตังค์แต่ถ้าเกิดงานไหนคิดว่าเราจะไปทำแล้วเราจะไม่ได้ดังที่เราหวัง จงคิดว่าทำทานให้ทานไม่ใช่ว่าไปทำทานให้เขานะทานให้กับตัวเองทำไปเถอะแล้วเราก็จะสบายใจเราเหมือนกับขับรถไปเที่ยวแล้วมีที่พักแล้วได้ทานอาหารกลับมาเราก็จะสบายใจเมื่อไหร่เขามีเขาให้ถ้าไม่มีก็ไม่ให้เราก็ไม่เสียใจแต่เราก็ต้องฝึกนิสัยเขาก็คือต้องทวงด้วยแหละ ถูกไหมฝึกนิสัยฝึกนิสัยเขาว่าต้องให้บุคคลนั้นมีการยอมรับหรือไม่งั้นนั้น ไม่ไม่มีการยอมรับก็คือต้องมีแมสเสจให้เขาเตือนจุดของเตือนจุดของเขาว่าเขาเขามีความรับผิดชอบที่จะต้องรับผิดชอบอยู่นะแต่ถ้าเกิดเขาไม่มีก็ไม่เป็นไรเราเราลืมไปแล้วตราบาปมันจะเกิดกับเขาชั่วชีวิตแต่ตรงนี้ถ้าเกิดทำอย่างนั้นนะคุณต้องมีแล้วนะถ้าเกิดคุณไม่มีคุณทำอย่างนี้คุณจนตายนะจะบอกให้ถ้าเกิดทำแบบอาจารย์แมนอย่าไปทำถ้าเกิดตราบใดที่คุณไม่มีงานอื่นรองรับอ่ะ ถูกไหมฮะถ้าเกิดคุณมีงานอื่นรองรับเยอะหลายอย่างคุณก็จงพอใจว่าคุณจะได้ไปช่วยตรงนี้ได้บางครั้งช่วยตรงนี้ได้บางครั้งและคุณก็ต้องมีความสุขในการที่คุณมีอาชีพที่มั่นคง
ครับ
ครับผมฮะ
จากที่ฟังมาคร่าวๆเนี่ยคืออาจารย์แมนเขาจะโฟกัสในความคิดของตัวเองไปในเรื่องทางด้านบวกๆคือจะไม่มองถึงปัญหาเลยเรามองในสิ่งที่
มันมีแหละปัญหาแต่เราไม่มอง
เราเราเราอาจจะคิดไว้ในใจแต่เรามีการคือเราไม่ได้คาดหวังเราแก้ปัญหาไว้แล้วว่าเหมือนว่า
ถ้าไม่ได้อย่างนี้จะทำยังไง
อ่าเหมือนการปล่อยวางจะเจออะไรก็ได้ไม่เป็นไร
แต่ถ้าเกิดว่าคนคนที่ไม่ได้อย่างนี้จะปัจจุบันมันเกิดเหตุการณ์อย่างคนปล้นกันคนตบกันคนตีกันคนฆ่ากันเพราะว่าไม่ได้ดั่งใจ ไม่ได้มองปัญหาไว้ก่อนว่าจะเกิดช็อตไหนไงฮะถ้าเกิดช็อตนี้เขาเกิดเขาไม่ให้ไปถึงตรงนั้นเขาไม่ให้แล้วไปถึงตรงนั้นผัวเมียตบกันอยู่ถ้าเกิดเขานั้นไปเจอเมียน้อยจะทำยังไง เขาไม่ได้วางแผนล่วงหน้าว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงพอไปถึงปั๊บเขาอารมณ์ทันที
ใส่เลยทีเดียว
ใช่ เราก็มีเหมือนกันนะแต่เราไม่
อาจจะอาจจะจินตนาการรอจังหวะให้ไปเจออย่างนั้นเลย
บางคนเขามีความรู้สึกว่า ตกลงมีหัวใจไหมเนี่ยเออบางทีเขาก็ถามเราเหมือนกันว่าเออตกลงเคยรักใครไหมเนี่ยรักใครเป็นไหมหรืออะไรเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่า รักเป็นสิ แต่มันไม่มันไม่ได้มีใครที่ที่จะทำให้เราได้ได้ รักถึงขนาดนั้น เราก็เลยรักทุกคน
ครับ
ดีกว่ารักทุกคนแต่ไม่ได้มีหลายคนนะ รักทุกคนนะครับที่ที่เขาเรียกว่า give love for everybody
ครับ
นะครับครับผมฮะ
เราเอ่อใช้คำว่าเหมือนเป็นความรักความเมตตา
เหมือนยะโฮวา
ครับ
มันมีศาสนาหนึ่งเขามียะโฮวายะโฮวาเขาจะไม่มีอ่าเขาจะไม่มีเอ่อเขาเรียกไม่มีไม่มีเอ่อตัวตนไม่มีเอ่อให้กราบไหว้ไม่มีอะไรแล้วมันอยู่ในความคิดนะฮะ
ครับ
ก็คือความคิดก็คือ give love แต่จริงๆแล้วเนี่ยคืออันนั้นมันเป็นช่วงหนึ่งที่ผมแก้ปัญหา
ครับ
ผมให้ความรักความรักแล้วผมก็มองว่าเออศาสนาของเราเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องมารักศาสนาเราสิ เราจะไปล่องลอยกับความรักที่เราสร้างขึ้นมาทำไม
ครับ
ก็เลยมีมีมีอยู่ช่วงเอ่อปี
ครับ
สองพัน ผมตั้งชมรมชื่อ
ครับ
เอ่อ Love to ก็คือมอบรักแด่เด็ก
ครับ
แด่แด่ทุกคนในโลกนี้
อืม
ก็คือตอนนั้นยังไม่ยังไม่ได้เชื่อในพุทธ
ครับ
ก็เลยก็เลยก็เลยตั้งชมรมขึ้นมา
ครับ ครับ
แต่จริงๆ แล้วชมรมนั้นก็เก็บไว้ถึงเราจะจะพุทธหรือศาสนาไหนเราก็สามารถที่จะดำรงอยู่ได้
ครับ ครับ
ครับ
แล้วอะไรเป็นจุดที่ให้อาจารย์มาเริ่มต้น เริ่มเข้ามาเป็นผู้นำทางด้านพุทธและก็วัฒนธรรม
วัฒนธรรมอืมก็ตอนไปบวชนะครับคือปกติจะไม่เคยคิดว่าจะไปบวชเลย
ครับ อืมบวชช่วงอายุไหนครับตอนนั้น
ก็คือ ก็ สามสิบ กว่าแล้วอะสามสิบจะสี่สิบ
คือไปบวชเองหรือว่า
ไปบวชเองเพราะว่าคุณพ่อตอนสมัยก่อนคิดว่าจะไม่บวชเพราะว่ากลัวกลัวโกนผมแล้วหัวไม่สวย <laughs> เพราะว่าพุทธเจ้านั้นก็หัวสวย แต่พอเราหนึ่งมี conflict เยอะๆ อย่างเช่นผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆ มา แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณพ่อเสียชีวิต
ครับ
นะครับเรายังไม่ได้บวชให้คุณพ่อเลย
อืม
ก็เลยเออมาบวชที่วัดพระศรีมหาธาตุแล้วคือล้างบาปให้หลวงตาด้วยที่เรา
ครับ เคยไปทำอะไรไว้ช่วงนั้น
เออเราก็หนีเซ็นชื่อเองหนีเองสร้าง
ครับ
story อะไรเยอะแยะแต่สมัยก่อนนี่ผมปลอมลายเซ็น
ครับ ครับ
เอ่อผู้ปกครองลาออกเองนะ เก่งไหมฮะ
อ่าครับ
อายุน้อยมากแล้วหลวงตาก็ต้องโทรศัพท์ไปบอกว่าอยู่ไหนมาวัดเดี๋ยวนี้ผมบอกว่าลาออกแล้วครับหลวงตา
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นแล้วก็คืออันนี้ก็คือเป็นการที่เอ่อทำเสริมแล้วก็ไปบวชแล้วก็เอ่อแล้วก็ไปเอ่อเขาเรียกว่าไปจำวัดที่วัดป่า
ครับ
วัดวัดหนองป่าพงก็เป็นวัดป่าจริงๆ
ครับ
ที่อุบลราชธานี แล้วก็ไปวัดพระพระรามเก้าด้วย
ครับ
ก็เป็นวัดที่เรียกว่ามีศีลสมาธิปัญญาอย่างถ่องแท้
ครับ
แล้วเราก็ได้เรียนรู้การบูรณะเอ่อ
บวชได้กี่พรรษาครับช่วงนั้น
บวชบวชไม่ไม่นานฮะแต่ว่าที่บอกฮะจิตใจเราคนเราไม่จำเป็นต้องบวชนานแต่ถ้าเกิดคุณบวชในใจ
ครับ ครับ
คุณบวชในใจนะคุณจะบวชได้ตลอดชีวิต
ครับ
แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้บวชคุณบวชแต่หัว แต่ว่าใจคุณไม่บวชเนี่ย
ครับ
มันก็ไม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ แต่ตอนเช้าตื่นขึ้นมาเราก็บวชในใจก็คือเออวันนี้จะใช้ตัว M เป็นเป็นตัวเป็นตัวทำงานก็คือ morality
ครับ
เออวันนี้ตัว M เหมือนกันต้องใช้ money money เออ money ไม่ใช่เราไปเอาเงินคนอื่นนะเราต้องมีเงินไปเดินทางไม่มีค่าน้ำมันมีอะไรต่างต้องเตรียมพร้อม ถ้าเกิดเราต้องดูทุกอย่างอะไรต่างๆ management จัดการเราก็ใช้ชื่อชื่อตัวเองนี่แหละ
ครับ
คือจงอยู่กับตัวเอง
ครับ
และก็ทำตัวเองให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยที่เรามีตัวนำว่า be original
ครับ
นะครับก็จะทำให้เราอยู่เป็นต้นแบบ
ครับ
ที่ดีได้
ครับ
จริงๆ แล้วผมก็ไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นคนที่ดีได้ แต่เราคิดว่าเราเป็นต้นแบบ
ครับ
เอ่อ เป็นไม่ใช่พยายามคือ
ครับ
ดำรงตนที่จะเป็นต้นแบบในสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะทำได้
ครับ
เป็นหนึ่ง
ครับ
ในบุคคลที่
ครับ
ขอต่อยอดให้ศาสนาพุทธ
ครับ
ครับผมฮะ
เอ่อจากเมื่อสักครู่นะครับพอดีเวลาเราเหลือน้อยนะครับ ผมอยากจะให้อาจารย์สรุปในฐานะคนสองยุค ผมเรียกว่าคนสองยุคเพราะสเพราะสมัยนั้นน่ะยังไม่มีอินเทอร์เน็ต
ยุคสี่ ครับครับ
คืออาจารย์ดังแต่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต
ครับ
แต่ตอนนี้จะเป็น ห้าจี แล้วนะครับ
เออเราจะอืม
อาจารย์มีวิธี ที่จะ จัดการกับตัวเอง หรือ บอกเล่าถึง วิธีที่เราจะอยู่ในยุคนี้ยังไงบ้างสำหรับคนที่เคยอยู่ในยุค
ครับ
ที่ตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ จน สี่จุดศูนย์ แล้วก็เด็กยุคใหม่นะครับอยากให้อาจารย์แนะนำหน่อยว่าจะมีวิธีการใช้ชีวิตยังไงนะครับ
ครับผมฮะก็อ่า สี่จุดศูนย์ สี่นะ สี่นะ F O U R
ครับครับ ครับ
จงใช้สี่เนี่ยให้คุ้มค่าก็คือ future
อืม ครับ
ในอนาคตคุณต้องแฟร์
ครับ
แฟร์กับทุกส่วนไม่ใช่ว่าคุณจะเอาเปรียบคน
ครับ
นะครับตัว O ก็คือ observe เรื่องราวต่างๆในโลกนี้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นมากมายตัว
ครับ ครับ ครับ
U คือ understanding
ครับ อืมครับ
understanding ในจิตใจของเราแล้วก็ทำตัวให้มี
ครับ
unique และอันสุดท้ายตัว
ครับ
R ก็คือ
ครับ
มี relationship และคุณก็จะเป็นคนที่ดีและอยู่ในโลกของ four
ครับ
per
ครับ
zero ได้อย่างแน่นอนเพราะว่าคุณจะไม่เป็น zero แน่นอนคุณจะมีแต่
ครับ
pass ไปแบบในเป็นเรื่องที่ดีๆในยุคนี้แล้วยุคต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ สุดยอดเลย สุดยอดมากเลยนะครับ <laughs> คืออยากจะปรบมือเสียงดังๆนะครับ
ขอบคุณอ๋อมี <laughs> คิดเองสดๆ
ใช่เองสดคือเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ได้พูดถึงการเอาอักษร
<laughs> ครับครับ
นะฮะเอามาบอกเรื่องราวต่างๆอักษรย่ออักษรชื่อของตัวเอง
คุณหนุ่มบอกตัวเองเสียฮะปิดปิดท้ายด้วยชื่อคุณหนุ่ม
อ่า อย่าพึ่งเลยฮะเมื่อกี้นี้กำลังอยากจะบอกว่า
<laughs>
อาจารย์อยากจะจดที่อาจารย์บอกไว้นะครับแต่ก็จดไม่ทันก็เลยอยากจะบอกผู้ชมว่าหลายคนคงอยากจะจดเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรอดูตอนลง YouTube นะฮะ
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับผมฮะ
นะครับ
จดแล้วอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะเพราะว่ามันเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแต่
วัน อ่าครับ ครับ
ฮะครับผมฮะ
คือ วันนี้อาจารย์แมนนะครับหรืออาจารย์วทัญญูมุ่งหมายนะครับได้เป็นเกียรติมาในช่อง BMC TV นะครับในรายการ Family and
And Lady <laughs> ครับผมฮะ
Lady <laughs> โอเค Family and Lady หรือ Lady and Family Lady and Family นะตัวนี้ประธาน <laughs> มานั่งอยู่กับเราด้วยมานั่งฟังผม
โอเคโอเคประธานอยู่ที่นั่นโอเค ครับ
ได้สัมภาษณ์
Lady and Family
<laughs> ครับผมครับ
ดีฮะมันอบอุ่นดีเห็นไหมตัว
ครับ
R ก็ยังเปลี่ยนแล้วเห็นไหมเพราะว่า
ครับ
ต้องอยู่ใน R ก็คือ rule and law
ครับ
กฎระเบียบ
ครับใช่
<laughs> ถ้าเกิดคุณพูดไม่ถูกมันก็จะ
ครับ
ต้องเปลี่ยนนะฮะครับผมฮะ
ครับ ซึ่งจริงๆรายการนี้นะครับเอ่อเรา อยากจะให้เชิญชวนให้ผู้ปกครองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กรุ่นไหนก็แล้วแต่หรือว่าเอ่อใครก็ได้ที่เข้ามาหรือว่าเฉียวๆเข้ามานะครับ อยากจะให้พอเจอคลิปนี้ปุ๊บเนี่ยอยากจะให้เริ่มต้นฟังตั้งแต่เทปแรกนะครับ
อืม
อาจารย์มีข้อคิด
อืม มันแฝงอยู่ในนั้นตลอด
ต้อง ฝังอยู่ในนั้นทุกเรื่องเลยนะครับ
ครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก
อืม
วิ่งขึ้นวิ่งลงมาเองมากรุงเทพเองนะครับ
อืมมาเองใช่
แล้วก็มาเป็นเด็กวัดด้วยอยู่วัดพระศรี
ใช่ วัดพระศรีมหาธาตุช่วงปหกอ่าครับผมฮะ
ช่วงตั้งแต่ปหกละนะครับ แล้วเมื่อกี้นี้ที่อาจารย์ได้พูดไว้ว่ามีการแอบเซ็น เอกสารอะไรเอง
ใช่ใช่ใช่
แล้วที่สำคัญเนี่ยอาจารย์ผลักดันตัวเองให้มาเรียนที่เอ่อกรุงเทพตอนนั้นเรียนอยู่มอราม
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับ แล้วก็ผลักดันตัวเอง
ทำงานด้วยครับผมฮะ
อ่าครับทำเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แล้วก็ผลักดันตัวเองสร้างความสามารถตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ใช่ ครับ
จนเข้าตากรรมการ
พอมีช่วงคอนฟ lict ในชีวิตปั๊บเราก็ต้องบอกตัวเองว่าเราต้องหยุดแล้วก็ต้องไปเรียนหนังสือต่อ
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมไม่คุณจะไปนั่งคือถ้าเกิดคุณมีคอนฟ lict กับชีวิตคุณหูไม่ดีคุณอะไรต่างๆแล้วคุณยังไปบอกหูไม่ดีนั่นไม่ดีเออเป็นดาราไม่ได้แล้วขอเงินหน่อยเออบริจาคเงินให้ฉันหน่อยฉันจะโอ้โหไม่ได้ผมก็ต้อง
ครับ
พิเคราะห์ตัวเองว่าเราพอมีเงินเราก็ไปเรียนหนังสือต่อเรียนหนังสือต่อแล้วก็มาสอนหนังสือมีอาชีพอื่น
ครับ ครับ
นะครับที่ไม่ไม่ต้องไปนั่งรอว่าเมื่อไหร่จะมีงานแสดง
ครับจุดนี้แหละครับพี่ๆน้องๆถ้าได้ฟังแล้วเนี่ยก็
ครับผมฮะ
ย้อนกลับไปดูได้รอดูใน YouTube นะครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเชิญอาจารย์นะครับแมนวัฒนยูมุ่งหมายนะครับงั้นผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปเลยครับผมผมและอาจารย์แมนวัฒนยูขอตัวครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม